แต่งย่อมา มาขอแทนผู้ตายสุมยินยามีหอน จังมาวอนถึงกาบเสื่อง ผู้ใดหาวโอ้เฮา ละนบเอาถึงองค์พุทโธ คำโหสังโฆหอดแทนเจ้า มาโปกเก่า ให้สุมเย็น โอ้ยน้อยน้อย ลันนามาซื้อมวนมวนน้ำกันนี่นามวนมวนน้ำกันนี่นาประกาศประกาศขอฟ้าขอฝนเทมาหำคอย มึงดู ฟ้า โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอมนะโมพุทโธเป็นเขา
โอมนะโมพุทโธเป็นเขา
หมายพระเจ้าองค์เลิศนาโถ
ไหว้พระเจ้าองค์เลิศนาโถ
มานะโมสังโฆพร้อมคำ
มานะโมสังโฆพร้อมคำ
ไหวตัวกำแผนไว้ถึงโคน
ไหว้ตัวกำแขนไว้เทิงโคน
เป่าขอฝนให้เทมาชุ่มชื่น
เป่าขอฝนให้เทมาชุ่มชื่น
ตกมาฟื้นพื้นให้พื้นนา
ตกมาพื้นผืนไทยผืนนา
พื้นลงมาสมผู้ข้าห้องโอ
พื้นลงมาสมผู้ข้าห้องโอ
โอ้เฮา โอ้เฮาโอ
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
มาแล้วโอพวกเสิงเฮาโอ
มาแล้วโอพวกเสิงเฮาโอ
ขอละโทละมาโยมาย่อน
ขอละโทละมาโยมาย้อน
ก่อนเจ้าก่อนออกทาลีลา
ก่อนเจ้าก่อนออกตาลีลา
เป่าสถาผู้มันมาแห่นแห่
เป่าสถาผู้มาแห่แห่
ให้คักให้แน่สมบุญพญามา
ให้คักให้แน่สมบุญพญามาร
ร ให้มวนให้มันสิงกันมือนี
ให้มว้นให้มันสิงกันมือนี้
เว้าอยู่นี่เทิงหีเทิงหำ
เว้าอยู่นี่เทิงหีเทิงหำ
เป็นสีดำสีแดงหรือบ่
เป็นสีดำสีแดงหรือบ่
สีก็ดอหรือว่าจังใด
สีก็ดอหรือว่าจังไร
เหตุจังใดหรือว่าตั้งโกโด
เหตุจังใดหรือว่าตั้งโค โอ
เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอเฮาเฮาโอเฮาโอ
บังไฟไฟมาใหญ่อาจลา
บังไฟไฟมาใหญ่อาจลา
เป็นตะฟาดของเทวดา
เป็นตะฟาดของเทวดา
ตกลงมาใส่พื้นดัง เสียงพิณแคนเจ้าคือจังหาวใส่เสียงฝน ดังมาจนจนคนใจกับเสียงมวนซื่นมือกลองทองสองดังเจ้าฝ่าห้องคืนคืน
เช็คเช็ค
ค่ะสำหรับในช่วงแรกนั้นนะคะจะเป็น
งามเด้อคนดี
ตำนานบุญบั้งไฟนะคะที่เป็น
ลงมาคักคัก
ธรรมเนียมประเพณีเก่าเขาเรียกว่าเซิ้งบั้งไฟนะคะซึ่งอุป
หรือว่านักเรียนนะคะต่างก็เป็นคนในเขตพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
ค่ะ ค่ะแล้วนักแสดงนักแสดงทั้งหมดนั้นเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นลูกหลานของพวกเราชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่มาจากทุกๆหมู่บ้านนะคะและที่น่าภาคภูมิใจนั่นก็คือในการออกแบบสื่อที่จะสื่อให้พี่น้องได้เห็นถึง ตำนานบุญบั้งไฟในสมัยโบราณนั้นเด็กๆได้มีส่วนร่วมในการคิดในการทำนะคะ
ค่ะ
พวกเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่นะคะควรจะดีใจว่าลูกหลานของเราได้สืบทอดประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
เรียกว่า ค่ะ เรียกว่าให้ลูกๆหลานๆของเรามีส่วนร่วมเป็นผู้ร่วมคิดร่วมสร้างแล้วก็จะได้ช่วยกันสืบทอดอนุรักษ์ประเพณีอันนี้ให้คงอยู่คู่บ้านเมืองของเราสืบไปนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะและก็สร้างสรรค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะที่ได้เห็นความสำคัญของนักเรียนและเยาวชนให้เขาได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ดีงามถือว่าเป็นประเพณีที่เยาวชนควรจะได้รับรู้และเป็นผู้สืบทอดต่อจากพวกเราที่ที่เราจะต้องมอบมรดกนี้ให้กับลูกลูกลูกหลานของเราสืบไปค่ะ
แน่น้องสาวผู้เล่าผู้คำนางคำคำ
ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
นอจะบอก
ถ้าเว่าทั่วไปเพิ่นว่าเป็นบุญพญามารเนาะพี่น้องเป็นบุญประเพณีที่รวมหลายๆอย่างไว้ในประเพณีอันนี้ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงประเพณีวัฒนธรรมการแสดงออกถึงวิถีชีวิตนะคะเรียกว่ารวมทุกๆอย่างที่มีความเป็นอีสานไว้
ค่ะ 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 ความต้องการภายในของคนรวมเป็นการรวมจิตวิทยาของการใช้ชีวิตของคนในสะท้อนความเป็นอยู่ของคนอีสานได้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ อ่าเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณ
นะคะความจริงของชีวิตค่ะ
ค่ะจิตวิญญาณของคนอีสานบ้านเรา บุญอื่นๆนะคะพี่น้องคะบุญพเวทบุญกฐินก็เป็นเรื่องของบุญทางพระพุทธศาสนาแต่บุญบั้งไฟมันบอกว่าเป็นบุญพญามารบุญพญามารแต่ว่าเป็นบุญที่รวบรวมแขนงต่างๆความเป็นอีสานจิตวิญญาณต่างๆแสดงออกในประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
ค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการจัดงานนั้นสิ่งที่เห็นนั่นก็คือความรักสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนะคะโดยเฉพาะของพี่น้องในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันกว่าที่จะเป็นงานในวันนี้เนี่ยไม่ได้จัดขึ้นแค่วันเดียวกว่าที่จะมาเป็นงานนั้นการทำงานร่วมกันของคนในชุมชนนั้นใช้เวลาพอสมควรนะคะความเข้าใจการทำงานร่วมกันความสามัคคีก็จะเกิดขึ้นในชุมชนที่มีการจัดงานประเพณีนี้เกิดขึ้นนะคะ
โบราณเฮ็ดทำเอิ้นว่าบุญบั้งไฟ บ้านเฮาได้จัดมาตั้งแต่ใด
การฟ้อนนะคะการร่ายรำนะคะแล้วก็ทำนองท่วงทำนองของดนตรี อ่าแล้วก็ขับร้องนะคะซึ่งเป็นหมอลำก็ถือว่าเป็นจิตวิญญาณของคนอีสานโดยแท้จริงนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมก็ต้องถือว่าพี่น้องทุกคน ไข่ไข่กบ อ่าแย่ไข่มดแดง
มีวิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ
เอาเอา ลูกตีสิบดีๆเด้อแย่ไข่มดแดง
ใจเด้อว่าไปคอย ข้าวคนไว้หลาย
แย่ใส่กองสิน
คนผู้ให้บ่
มัวมันมันก็ถือกินมาสั่นว่า
ซุปเปอร์ซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนอีสานนะคะเข้าไปในป่าเจอไข่มดแดงไปทุ่งนาช่วงนี้ถึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันบุญปีหน้าคันมีวาสนาพ่อหน้าอีกเทื่อบ่ตัวเมื่อต่างบ้าน ต่างบ้านแล้วหายจอยลอยเลยว่าอ้ายเคยจอบส่องของทางอ้ายสิวางหัวใจเป็นประกันมันนิ่งสาความนี้ไอ้เว้าอีหลีนี่บ่ได้เว้าเล่นเว้าไปเลยเลยพ่อได้เปิดใจนายสันเด้คำเอ๋ยเอ่ยคำฝากตอน
การแสดงชุดนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัยนะคะที่ได้ประสานงานให้นักเรียนจากโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร
เก่าใส่ตวง ความแท้เด้ ได้ลวงฟัง ได้ห่วงแหนความ เสียที่นั่งคนสวยสวย
ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการร่วมแสดงในงานพิธีเปิดประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะความสุขของคนรุ่นรุ่นรุ่นเราเนี่ยก็คือความสุขที่เราได้เห็นประเพณีอันดีงามนี้ถูกสืบทอดไว้ในพื้นที่ในชุมชนของเราและที่สำคัญลูกหลานเยาวชนคนทั้งสามกลุ่มวัยนั้นได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามนี้ไว้ในท้องถิ่นของเราด้วยค่ะ
สุดยอดของการแสดงพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ
แข็ง
จุดบั้งไฟ ถวายแถน
นะครับในชุดที่สองนะครับเป็นการแสดงอ่า รำสตรีศรีพยัคฆ์นะครับก็เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ หลังจากถ่ายภาพเสร็จการแสดงในชุดที่สองก็จะได้เริ่มในขณะนี้
ลำสตรีศรีพยัคฆ์ซึ่งท่าลำสตรีศรีพยัคฆ์นั้นเนี่ยแม่บุญช่วยวิสัยเป็นผู้ออกแบบท่าลำด้วยตนเองนะคะ
แล้วปีนี้เห็นพัฒนาการว่าบรรดา สตรีของแต่ละตำบล
ค่ะ
ของพยัคฆภูมิพิสัยมีความตั้งใจ
ค่ะ
แต่ที่ผมเห็นเนี่ยมีป้ายทะเบียนรถจากเชียงใหม่ด้วย แสดงว่าพี่น้องจากจังหวัดเชียงใหม่จากภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับ ก็มาชมงานด้วยวันนี้ต้องขอต้อนรับพี่น้องจากต่างจังหวัดทุกจังหวัดเลยครับ
ใหญ่จนถือว่าเป็นงานช้างนะคะวันนี้มีขบวนช้างงานช้างจากสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเรามีโอกาสจากจังหวัดสุรินทร์ใกล้เคียงกันน่าจะ
โอ้โหเป็นงานช้าง โอเค ช้างจากไหนครับนี่ เอ่อน่าจะ
น่าจะ
สุดยอดนะครับงานพยัคฆ์ต้องเป็นงานใหญ่
ค่ะ
งานใหญ่ต้องมีอะไรฮะ
การมีช้างนะคะถ้ามีช้างนี่เรามั่นใจว่า
ต้องมีช้าง แล้วพี่น้องก็ไม่ผิดหวังเพราะวันนี้ก็เราเห็นนะครับทีมช้างมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถือว่างานบุญบั้งไฟของพยัคฆภูมิพิสัยนั้นถือว่าเป็นงานช้างนะคะ จาก
ท่าลีลาท่าฟ้อนรำของสตรีศรีพยัคฆภูมินะคะเป็นลีลาที่กลุ่มสตรีได้คิด
ค่ะ
ออกแบบท่ารำซึ่งท่ารำแต่ละท่านะคะก็จะบ่งบอกถึงวิถีชีวิตในเรื่องของการทำมาหากินนะคะการประกอบอาชีพการ สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมนะคะซึ่ง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านท่า
ท่ารำค่ะ
รำท่าฟ้อนที่มีลีลาอ่อนช้อยสวยงามซึ่งผู้ที่สื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือกลุ่มสตรีของชาวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเรานะคะ
ท่าแรกนี้นะคะคุณแม่ได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่บุญช่วยวิสัยว่าก่อนที่เราจะออกไปทำมาหากินนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงนั้นต้องอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าให้สวยงามนะคะท่านนี้กำลังทาแป้งนะคะ
เรียกว่าปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
แป้งไม่มีแรงเดินปากไม่แดงถ้าเป็นลูกๆเรียนปากไม่แดงไม่มีแรงเรียน
ท่าฟ้อนที่เราเห็นตอนนี้ท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ
เป็นท่าเขาเรียกว่าไม่ต้องซ้อมเลยนะ
ไม่ต้องซ้อมนะใช่ไหมคะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ท่าท่าอะไรคะ
ท่าหากิน
ท่าหากิน ท่าปะแป้งนะคะ
สุดยอดนะซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวพอ
ค่ะ
ผู้หญิงต้องไม่หยุดสวยนะคะ
ค่ะ
แม่
โดยเฉพาะสาวพยัคฆ์
ขณะที่มาเนี่ยมีแต่เอาทีมซ้อมมาเลยนี่ นี่จะทีมซ้อมเลยนี่